มุยยังไงครับ อุ้ยกดแถวนี้กดแถวนี้ ก็จะตกใช่ไหม ยังไง อุ้ยชอ คิดถึงญี่ปุ่นสวัสดีครับผมผมฮานาซุมิจุไดฮานาจุไดสมยศนะครับโอ้โหคิดถึงญี่ปุ่นมากมากเลยนะครับก่อนโควิดผมไปญี่ปุ่นปีละหนึ่งครั้งแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปญี่ปุ่นมากกว่าสองปีแล้วนะครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นคิดถึงญี่ปุ่นจ้า แล้วทุกคนนะครับถ้าจะไปญี่ปุ่นแล้วอยากจะทำอะไรครับจะกินซูชิจะกินราเมงแล้วจะเล่นอะไรดีผมว่าถ้าไปญี่ปุ่นแล้วอยากจะเล่นตู้คีบตุ๊กตาตู้คีบโมเดลนะครับวันนี้ก็เลยผมจะเล่น Tokyo Catch ที่เป็นแอปตู้คีบตุ๊กตานะครับถ้าเราคีบตุ๊กตาคีบรางวัลแล้วแอปนี้ส่งรางวัลที่ประเทศไทยได้ด้วยแล้วครั้งนี้ผมเตรียม หนึ่งหมื่นสองพันเจมหนึ่งหมื่นสองพันเจมก็คือประมาณ แปดพันบาทนะครับถ้าจ่ายแปดพันบาทแล้วเราจะต้องได้รางวัลใช่ไหมครับครั้งนี้ทุกคนมาดูกันว่าใช้หนึ่งหมื่นสองพันเจมแล้วประมาณแปดพันบาทแล้วจะได้รางวัลเท่าไหร่นะครับผมมีโมเดลแบบนี้นะครับผมอันนี้ชังส์นะครับผมอันนี้ซื้อมานะครับผมไม่ใช่รางวัลตู้คีบตุ๊กตานะครับแล้วมีจิรายะด้วยนะครับผมอันนี้รางวัลของตู้คีบโมเดลนะครับผมเวลาอยู่ที่ญี่ปุ่นผมเล่นตู้คีบโมเดลบ่อยนะครับผมอันนี้โมเดลเอวานเกลิออน มาร์คสิบสี่นะครับผมอันนี้ก็รางวัลของตู้คีบตุ๊กตาลุชอันนี้ก็รางวัลนะครับผมและ S นะครับผมอันนี้ก็รางวัลตู้คีบตุ๊กตานะครับผมและ รู้จักไหมคนนี้ทุกคน ไวพานะครับผมอันนี้ก็รางวัลตู้คีบตุ๊กตานะครับผมแล้วมีจิมเบด้วยนะครับผมอันนี้ก็รางวัลของตู้คีบตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับ Potato Head อันนี้ซื้อมานะครับผมแล้วก็ฟรังกี้นะครับผม General ฟรังกี้นะครับผมอันนี้ก็ซื้อมานะครับผมและ เอเลียนจาก Toy Story นะครับผมอันนี้ รางวัลตู้คีบตุ๊กตานะครับผมโอเคทุกคนเข้าใจเลยว่าผมมีเทคนิคนะครับผมผมมีเทคนิคจริงๆนะครับผมก็ถ้าเล่น แอปตู้คีบตุ๊กตาแล้วผมจะจับได้แน่ๆนะครับผมโอเค ลองตามดูนะครับโอเคดู line up ก่อนนะครับผม สำหรับ beginner แล้วก็สามพรองคืออะไรมี figure ด้วย ดู figure ดีกว่านะครับผม Marvel Re:Zero โอ้รูโรเคนนะรูโรนี่เคนชินและเฟทรีเซโร่บลักแจ็คมีจูจูด้วยมีจูจูด้วยจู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 ด้วยนะครับผม My Hero Academy ไม่มี One Piece หรอมี One Punch Man ด้วยนะฮัตสึเนะมิก เซนต์เซียโอ้ประมาณนี้อืมเล่นอะไรดีครับอยากได้อันนี้นะจูจูตไคเซ็นเคนโตนานามินะครับผมโอ้ how to play you can see via the status bar how many viewer each game has and now how many oh, okay Let it go. Okay. We โอ้เข้าใจเข้าโอ้ยากยากยากมีลากนะมีลากนะครับผมยาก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 นะยากยากจริงๆนะครับผมเล่นต่อเล่นต่อไปเล่นต่อไปอืมโอเค วีและวีโอเคไหมโอเคไหมโอ้โอเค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  catching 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 เอ๊ะว้าวโอ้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 เดี๋ยวนี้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 โอเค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 โอ้ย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 คิดว่าอันนี้คนจริงใช่ไหมแล้วเราเราอะไรนะเราเรา remote access อยู่ใช่ไหมครับโอ้ทำยังไงดีวะทำยังไงดีนะแบบนี้นะครับแบบนี้ catching ได้หรือเปล่าโอ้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 ดีดีดีครับดีครับดีครับแล้วแล้วเรากดกดขยับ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 อ่าเออโอเคไหมโอเคไหมโอ้ยโอ้ยโอ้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 เอ๊ะมาแล้วใช่ไหมถ้ากดกดอะไรนะกดโอ้พูดยังไงดีวะกดแถวนี้กดแถวนี้ก็จะตกใช่ไหมโอเคมากโอเคมากโอ้ใช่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 กดนะครับเราจะกดกดกล้องแบบนี้อ๋อโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดแถวนี้นะครับผมจะอยากจะกดแถวนี้แบบนี้กุยปอโตใช่ไหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเวลาไม่มีเวลาฮบฮบยังไงอุ้ยชอ <laughs> ได้เลย ได้แล้วไปอาราซาเกรนดีกว่านะโอ้ยได้แล้วได้แล้วดีมาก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 ดูต่อไปอืมอะไรดีต่อไปนี้นะครับเราจะจับอิตาโดรินะครับผมโอเคโอเค start playing อืมและโอ้อืมโอเคเล่นแบบธรรมดาธรรมดานะชั้นแรกเราเล่นแบบธรรมดาธรรมดาอืมโอเคไหมอืมอืมอืมโอเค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 มีลากนะมีลากแต่โอเคอุ้ยโอ้หนักกว่าเมื่อกี้นะอืมอืมอืมคิดว่าเราวันนี้หนักกว่าเมื่อกี้นะครับผมแถวนี้นะแถวนี้นะครับผมแถวนี้โอ้ชยังไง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 โอเคโอเคดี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 ครับดีครับดีครับเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างว้าวโอ้หนักนะหนักหนักยังไงยังไงครับยังดีครับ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 แต่โอเคโอเคเฮ้ยโอเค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 เอาเว้ยเราจะกดแถวนี้นะครับแถวนี้แถวนี้อืมเฮ้ยดีไหมดีไหมกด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 โอ้ไม่ได้ยังไงยังไงครับโอเคโอเคโอเคมากโอเคมากโอ้ย perfect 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 ยังไงครับโอ้หนักมากหนักมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยังไงดีวะอ่าไม่ใช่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 ไม่ยอมไปนะอุ้ยอืมอืมอืมยังไงยังไงครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โอเคยอมไปยอมไปครับยอมไปครับฟุชิกุโร่ดีกว่านะครับผมยังไงครับอืมไม่ดีนะอืมเออโอเคอันนี้อันนี้จับได้นี่อัพแบบนี้ครับแบบนี้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอเคลองจับแบบปกติดีกว่านะครับผมโอ้เฮ้ยยังไงครับยังไงครับหนักขนาดไหนนะครับ โอ้โอ้โอ้ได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 ้กดนะครับเฮ้ย เฮ้ย ยังไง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 อ๋อ อ้า ยัง ยังไงครับ ยังไงครับ โอเคเย็ด ไม่ได้ แบบนี้ ยังไงครับเย็ด เย็ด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  กด ไม่ได้ ดี ไม่ดี โอ้ย โอ้ยแถวนี้นะครับแถวนี้ ดีได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอ้าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า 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 ฮ่าฮ่าเออทำยังไงดี ทำยังไงดีวะดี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  อุ้ย อะไรดีวะ อะไรดีวะจะเกิดอะไร ไอ้ไม่มีอะไรเลยทำยังไงดีนะ เอ่อแบบนี้นะ แบบนี้ แบบนี้นะครับแบบนี้ ยังไงยังไงยังไงโอเคไหมโอเคโอ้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  โอ้โอ้ย ขยับ <laughs> ขยับ ยังไงครับ โอ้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  แล้ว กดไหม วิส มาสิมาสิมาสิ เฮ้ย mistake ทำผิดกดนะครับกดกดกดแบบนี้ยังไง จับไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนี้แล้วจับไม่ได้แล้วใช่ไหม ไม่มีไอเดีย ไม่มีไอเดียแล้ว ทุกคนยอมแพ้ไหม ยอมแพ้ไหมครับ โอเคไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ได้แล้ว ตอนนี้จับได้แค่หนึ่งตัวนะ เอ่อ One Punch Man นะครับ One Punch Man One Punch Man เอ่อ เอ่อกล้องใหญ่ไปนะครับผมใหญ่ไปกล้องใหญ่ไป เริ่ม ฮะ ได้ไหมอันนี้ ได้ไหม โอ้ โอ้ ได้ไหมยังไงครับยังไงครับ น่าจะเบากว่าฟุชิคุโร่นะอันนี้ ครกนี้เบากว่าฟุชิ โอ้ย โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ ยอมแพ้ยอมแพ้ครับยอมแพ้ครับ โอ้ยทำยังไงดีวะคือกิซากิดีกว่า โอ้ดีกว่าดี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 เบาไหม เบาไหมครับเบาไหมครับ <laughs> จริงเหรอ จริงเหรออันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เนี่ยนะฮัตสึเนมิก โอ้ใหญ่มากกล้องใหญ่มาก เอ๋ เอ๋ ฟุชิคุโร่ล่ะครับฟุชิคุโร่เป็นไงบ้าง ยังเป็นแบบนี้ My Hero Academia ลองครับ ยังไงครับยังไงครับ อืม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  โอ้ จะได้ใช่ไหมน่าจะได้ใช่ไหม แบบนี้ โอ้ย เก็บกัน ลองกดเดี๋ยวนี้ โอ้ย mistake เฮ้ย โอ้ก็ดีนะก็ดีก็ดีครับ อุ้ย ยังไงดีลองกด เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เอ้ย โอ้ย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  กดไหม อืมลองกดนะครับ ยังไง ยังไงเอ้ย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  เฮ้ย ทำยังไงดีวะ โอ้โอ้ โอ้โห ชนะแล้ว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 กดกดแถวนี้นะกดแถวนี้ชนะแล้ว ชนะแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนถึงเวลาแล้วนะครับผมถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วไม่ ได้ทำผิด ไม่ได้ทำผิดโอเค ได้แล้วครับได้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 よっしゃいよっしゃしゃสองตัวแล้วนะครับผมสองตัวแล้วอันนี้ครับ อันนี้ครับน่ารักดีนะครับผมน่ารักดีเซ็กซี่ด้วยเซ็กซี่ด้วย เซ็กซี่ด้วยเฮ้ยยังไงยังไงครับยังไงครับยังไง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 ครับยังไงครับยังไงครับเฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้แน่ๆนะโอเค โคดักนะครับเครื่องอยู่ไหนวะเครื่องอยู่ไหน เครื่องอยู่ไหนอุ้ยเครื่องอยู่ไหน อ๋อนี่นะนี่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  ได้ไหม โอ้ ไม่ได้ครับมาเป็นไหมเหลือแค่ สามพันนะครับโอเคได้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 อยากได้หรือเปล่าไม่รู้แต่แรงครับ โอ้ย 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 รถดีกว่า แบบนี้ จะได้ไหมเอ้ย ไม่ได้คีบแบบปกติดีกว่านะ อืม อืม อุ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นยังไงครับ อุ้ย โอ้ย โอ้ย รถดีกว่านะครับผม ยังไง ยังไง ใช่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 สามตัว สามตัว เฮ้ ยัง ไง ใช้แปดพันบาทได้สามตัวดีไหมครับอืมผมคิดว่า เออไม่ค่อยดี <laughs> ตัวละตัวละประมาณสามพันบาทนะครับเออไม่ค่อยดีนะคิดว่าไม่ค่อยดีนะครับผมแต่บอกเลยว่าเธอคีบตุ๊กตาแบบนี้สนุกดีนะครับแล้วทุกคนก็เล่นแอปนี้ได้เลยนะครับผมผมจะแปะลิงก์ให้นะครับผมถ้าดาวน์โหลดจากลิงก์นั้นทุกคนจะได้ free ticket ห้าใบนะครับผมคราวนี้ประมาณนี้นะครับผมทุกคนขอบคุณที่เข้ามากๆเลยนะครับสวัสดีครับ